แกงส้ม
อะไรครับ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 
เร็วๆแฟนๆเรียกร้อง
ได้ยินเสียงเรียกแว่ว
แกงส้ม
ครับ
น้ำแกงส้มขวดไหนครับ
พี่เอ้ย ก็เห็นอยู่ว่าผมแกะกินไปแล้ว
ไม่เป็นไรฮะของพี่ก็เหมือนของน้องของน้องก็เหมือนของพี่
ถูกต้องครับผม จะประหยัดไปไหนนะฮะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
วันนี้มีอะไรจะพูดกับ ชาวเพชรบุรีไหมฮะ
ก็ ไม่รู้ว่าก็บอกไปแล้วว่าหลงรักเพชรบุรีครับผม โอเคผมรู้พี่เหนื่อยอยู่พี่ยังไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมพูดให้
ครับ ใช่ อ่ะพูดเลย
เดี๋ยวผมจะพูดระหว่างที่พี่ฮั่นกำลังหอบอยู่นะฮะ
แต่ก่อนที่แกงส้มจะพูดพี่ขอพูดบ้างได้ไหมฮะ
ได้ครับ
คือวันนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะฮะขอบคุณแฟนคลับแกงส้มขอบคุณแฟนคลับผมขอบคุณแฟนคลับบ้านคู่นะฮะแล้วก็ทุกคนที่มาจากกรุงเทพและก็ชาวเพชรบุรีทุกคนน่ารักมากๆนะฮะแต่ผมต้องบอกว่า ชาวเพชรบุรีครับ พวกเราสองคนเนี่ย ไม่สามารถคิดถึงพวกคุณได้ทุกวันจริงๆนะฮะ
ทำไมครับ
เรายังมีคนที่กรุงเทพเรายังมีคนอีกหลายคนครับผม
อ่าฮะ
คือผมจะบอกว่า ผมคิดถึงพวกคุณได้แค่3 วันเท่านั้นฮะ
คือวันอะไรบ้างครับ
วันที่ผ่านมาวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปครับ แต่ว่ามุกเราใช้ได้นะแกงส้ม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นพี่เล่นไปแล้วผมจะไม่เล่น
โอเค
ผมจะไม่เล่นแล้ว
เราพูดไปพี่ขอดื่มน้ำสักครู่ฮะ
โอเคครับผมนะฮะก็ต้องบอกว่าดีใจเหมือนกันที่วันนี้ได้มาพบกับชาวเพชรบุรีนะฮะ เอามากินขวดนั้นแล้วว่ะ
เดี๋ยวเก็บกลับบ้านครับ
โอ้ พร้อมไหม
พร้อมฮะ
พร้อมนะฮะเมื่อกี้เห็นเขาซัดเต้นแบบยับมาก อยากจะดูว่าฝีไม้ลายมือในการร้องเพลงเรียกได้ว่าพ่นไฟเป็น ถ้าจะขนาดนี้นะจัดไปเลยดีกว่า รักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับผม เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมัน ยังมีเหลือการเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ฉันแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ฉันแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใด ก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป เธอจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้
เอาช่วยกันร้องหน่อยเร็ว เยี่ยมมาก ต่ออีกป่ะ
ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย เธอหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียวจนไป
เป็นไงฮะ เหมือนโดมไหม
มาก
โอ้โห ต้องบอกว่าฝีมือการร้องเพลงนี้พัฒนาไปไกลมากนะฮะแกงส้ม
มากครับคือเรียกได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้จะ ad-lib ยังไงเลยเพราะว่าพี่เขามาเต็มมากนะฮะ นะฮะ
แต่ว่ามาทั้งทีเนี่ย จะไม่แดนซ์กับน้องชายหน่อยก็คงไม่ใช่ใช่ไหม
พี่บอกเลย ผมเนี่ยไม่ได้แดนซ์จริงๆนานมากแล้ว
ไหวไหมล่ะ หรือว่าอยู่แต่บนเวทีละครเวที
อะไรพี่ โอ้ ใครเขาจะไปแบบ อย่างนี้เหมือนพี่ล่ะก็อย่างนี้ตลอดอ่ะ
จะบอกว่าละครเวทีเรื่องนี้ที่ผมไม่ได้เล่นนะฮะเพราะว่าผมไม่ถนัดฟันดาบ
แล้วถนัดทำอะไรครับ
ชักดาบอย่างเดียวฮะ
อ๋อ
เอาเป็นว่า อยากเห็นแกงส้มเต้นไหม ถ้าอยากเห็นแกงส้มเสียงเบาแค่นี้เขาไม่เต้นนะฮะ ขอเสียงดังๆให้น้องชายผมด้วยเร็ว พร้อม Are you ready?
Yes sir.
โอเค music มา วันนี้นะ อยากจะบอกว่า ขอบคุณเจ้าของงานด้วยนะครับผมที่ให้พวกเรามามอบความสนุกให้กับทุกคนที่เพชรบุรีนะฮะ เอาเป็นว่าเพลงนี้ขอให้ทุกคนขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันแล้วกัน
ผมเป็นคนชอบ เห็นเด็กดังทุกบ้านทุกเมืองเคสกันแบบทำให้ใจสะเทือนส่งพ่อสดไม่คิดไม่ผิดเพื่อนโกที่ไปเยือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนสาวยังสายว่าจะจุดทั้งเจ็ดที่นานมาแล้วไม่ได้ตั้งเจ็ดที่บอกดีเจเพลงมาให้เจ็ดที่วันดีคืนดีโตดีคืนดีอยากจะปาร์ตี้ก็ต้องตี เข้ามาพยายามจะปีเจ็ดแล้วก็
มันแค่เล่นกันนะ
ที่อยาก ขอชื่ออีกทีนะครับ
ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7 ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7
ผมเป็นคนชอบแชร์
โย และเขาไม่เคยหมกเม็ดและเขาไม่เคยพูดเท็จกับใคร
โอ้ย
ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7แล้วไม่ต้องโทรมาเสร็จผ่านโอนจะได้วุ่นวาย
เย่
ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7แล้วไม่ต้องใช้รถวิ่งไม่ต้องเติมเบนซิน ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7แล้วเขาไม่มีคาร์บอมหรือบางคนทำให้คนตาย
เย่
ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7แล้วไม่มีเวทีบล็อกมีแต่เวทีบล็อกแต่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7แล้วไม่ต้อง MS ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7แล้วเขาไม่เล่นกันฟังเขามีน้องๆให้คุยได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7ไม่ต้องกลัวได้ทุกสวรรค์ชั้น7ได้ ชาชา
ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7
อ่ะ ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7จ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7เจ้ ผมรู้ว่าคุณชอบ แกงส้ม เดี๋ยวเราคุมซ้ายมือ
ครับ
เข้าฮุกต่อไปนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนกระโดดไปด้วยกันโอเคไหม ไม่ง่ายไม่ยาก กระโดดแค่อยากให้ทุกคนกระโดดไปด้วยกัน พร้อมมือก่อนมา เพื่อทั่ว ฮุกต่อไปอันนี้ โนยูแต่ส่วนจอถึงกาวทุกส่วนกดแข็ง รักกับชอบกับติดกับไปดูกับ สุวรรณแดงทุกอย่างตกเลยจะหลุดไป อาชเรียก ใช้ ผมต้องสี สานภาพมือสวยสดใสเกิดทุกคนตั้งแต่รู้เจ็บเรียบ กระโดด ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7ผมเป็นคนชอบ ผมเป็นคนชอบ ผมเป็นคนชอบ
เจ็ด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 
โอเค
ว้าว ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือแกงส้มและฮันเดอร์สตาร์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงให้แดนเซอร์ด้วยนะครับ
อ่ะขออนุญาต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
ขอ
นี่แฟนคลับมาเชียร์ถึงที่
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาให้ใครอ่ะ
ฮะ
ทำไมเราอยู่กันตั้งแต่เปิดงานจนถึงตอนนี้ไม่มีสักชิ้นเลยคะคุณอาร์ต
นี่หลายๆคนนี่ถ่ายรูปมาเสร็จสับเรียบร้อยโพสต์ขึ้น Facebook พวกกดไลค์กันกระหน่ำของผมนี่ขึ้นปุ๊บพวกกดไลค์อย่างเดียวเลย นะฮะมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า
ก็พิจารณาตัวเองนะอ่ะคุณไปอยู่ทางนู้นคุณไปอยู่ทางนู้นดิฉันจะอยู่กับแกงส้ม
ครับผม ครับผม โอเค
เดี๋ยวพี่คุยกับผู้หญิงเองนะแกงส้มคุยกับพี่เขาไป
คุณอุ๊ย เดี๋ยวแขนยังว่างแขนยังว่าง
พี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
นิดนึงก็เอา
พูดเล่นครับพูดเล่น
เดี๋ยวนะแฟนคลับทั้งหลายพี่ไม่ได้เริ่มก่อนนะ
ครับ
เอามาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ได้ครับ
เอาละโอ้โห เอาให้แบบเต็มที่เลยไหมนะฮะขอเสียงแฟนครับฮั่นและแกงส้มอีกทีแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ร้อนไหมอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือเข้าใจมันจุกอก
ขอบคุณครับ
นะ
จุกอกต้องให้เขาปล่อยไหมเต็มที่ก่อน
อ๋อคือเมื่อกี้นี่ยังไม่เต็มที่ใช่ไหม
นะฮะ ยังไม่เต็มที่
ยังแบบเหมือนอีกนิดนึงอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
นะครับเอามาพูดคุยกับสองหนุ่มหล่อกันหน่อยดีกว่านะฮะตรงนี้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
เกี่ยวกับในเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
ฮะ
นะฮะวันนี้มาจังหวัดเพชรบุรีพูดถึงเพชรบุรี หลงรักอะไรในเพชรบุรีฮะฮั่นก่อนเลยฮะ
คือ ตอนแรกที่ผมมานะครับผมบอกเพื่อนว่าเนี่ยวันนี้ผมมาทำงานที่เพชรบุรีครับ
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่ามากินขนมหม้อแกงเหรอนะฮะผมก็เลยอะไรอะไรแกงแกงนะ อ๋อพอฟังชัดเจนจับใจความได้ว่าขนมหม้อแกงแล้วก็จะบอกว่าถ้าจะถามผมต่อเนี่ยว่าชอบเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยเอาเป็นว่าณเวลานี้ผมเชื่อว่าเราทั้งสองคนคงตกหลุมรักที่นี่แล้วล่ะครับ
อ๋อฮะ ครับ
ใช่ถูกต้องครับผม
ถูกต้อง
โอ้ยหยอดกันขนาดนี้
จะไม่ให้รักได้ยังไงนะฮะแกงส้มบ้างครับผมหลงรักอะไรในเพชรบุรี
คือต้องบอกว่าตั้งแต่มาเนี่ยนะคือผมอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสมาสัมผัสกับ ชาวเพชรบุรีมาก
ครับ
แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่มาเนี่ยชาวเพชรบุรีน่ารักมาก
เน่
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่เป็นชาวเพชรบุรีให้อาสัมผัสซะ
อ่ะ
ครับ
อนุญาต
โอเค
ทำไม
เล่นไปไหนแล้วอ๋อโอเคครับ
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ประทับใจในส่วนของอาหารการกินแล้วก็ความน่ารักของชาวจังหวัดเพชรบุรี
ถูกต้องถูกต้องครับผมใช่ครับ
นะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะถ้ามีโอกาสให้มาเที่ยวอีกสักครั้งเนี่ยอยากไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหม
ถ้าอยากมาเที่ยวอีกใช่ไหม
มีไหมมีแบบในดวงใจอะไรอย่างงี้ไหมใฝ่ฝันไว้เลย
คือจริงๆก็ขับรถไปอีกสักนิดนึงก็มีทะเล
ครับ ทะเลถูกต้องฮะ
อ๋อ
คือต้องบอกว่าคือก่อนน่าจะมาที่เนี่ยประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็มาเที่ยวแถวนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อาหารทะเลสดมาก
แน่นอน
เลิศพูดเลยครับผมก็อยากจะ
ครับผม
เลย
มาอีกครับผม
ไปกับใครอะคะไปกับใคร
มากับใคร
มากับแก๊งเลือกกติยาครับผมมากับแก๊งเรื่องพวกละครเวทีครับแต่ว่าคนนี้เขาไม่มาเขาไม่ว่างงานเขาเยอะ
อ๋อ
งานเขาเยอะคนนี้
รู้นะคิดอะไรอะข้างล่างอะ
นะครับ
ค่ะ
น่ารักจริงเลยสองหนุ่มนี้นะครับตรงนี้นะครับอ้าวฝากถึงในเรื่องราวของผลงานนะครับกับแฟนคลับของเราหน่อยดีกว่าฮะ
ค่ะ
ครับผมก็ของผมนะฮะขอฝากด้วยแล้วกันกับละครเรื่องคุ้มนางครวนนะฮะผมเล่นเป็นราเชนนะครับ
ลาเชงลาเชงติดตามด้วยนะครับ
ราเชน
ครับผมแล้วก็มีซิทคอมนัดกับนัดครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเล่นเป็นจุนซาครับแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะ มีอะไรบางอย่างนะก็รอดูแล้วกันครับผม
เหรอคะค่ะนางเอกเล่นประกบไหมอ่ะ
อะไรนะฮะ
มีคนเล่นประกบหรือยังมีคนเล่นคู่ด้วยยัง
ผมไม่ค่อยชอบคนเล่นประกบคู่ครับผมชอบเล่นคนที่แบบอยู่เคียงข้างอยู่
ทำไมอ่ะ
คือพูดง่ายๆครับคือเขาไม่ชอบคนประกบแต่เขาชอบไปประกบคนอื่น
โอ้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
โอ้โหยินดีให้ประกบไหมคะ ยินดีให้ประกบไหม
อย่างเงียบสิครับอายเขา
อ๋อ
ยินดีไหม1 2 3เอาใหม่1
ยินดีสิ
2 3ยินดีไหม โอ้
โอ้โห
ค่อยโล่งใจหน่อยเดี๋ยวเจ้าของงานเขาจะอ้าวทำไมตอบถามไปไม่มีใครตอบเลย
ใครๆก็อยากประกบแล้วนะ
ขอบคุณนะที่ช่วยทำมาหากิน
ครับผม
นะอ้าวแกงส้มบ้างครับผม
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเลือดขัตติยา The Musical นะครับละครเวทีเพิ่งจบไปแต่ว่าอาจจะมีการ restage ให้ทุกคนได้ดูกันปลายปีนี้ยังไงก็ถ้ากระแสตอบรับดีนะครับก็เจอกันปลายปีแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับอาจจะมีซิงเกิลปล่อยออกมานะครับยังไงก็ติดตามให้ดีแล้วกันแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับผมเดี๋ยวว่ากันครับ
ค่ะและขออีกหนึ่งสุดท้ายเลยละกันนะคะก่อนจากกันไปในคืนนี้นะคะอยากจะให้เชิญชวนนะคะชาวไทยของเรามาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆเลย
แน่นอนที่สุด ครับ
เริ่มจากน้องฮั่นก่อนละกันอ่ะ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับอยากจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีสิ่งที่สวยงามเยอะแยะมากมายนะครับบางทีเราอาจจะ ไม่ได้มองเห็นในจุดต่างๆบางทีจุดเล็กๆนี่แหละที่มันจะทำให้เป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอย่างสมมุติเราบอกต่อในสิ่งที่สมมุติเราเข้าไปในถ้ำเราไปเจอหินสวยเราไปเจออะไรต่างๆทะเลสวยงามเราบอกต่อเนี่ยผมเชื่อว่าคนต่างชาติก็จะเข้ามาเที่ยวบ้านเราแล้วก็อยากให้คนไทยเนี่ยเที่ยวบ้านเราให้หมดก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยไปทำอย่างอื่นต่อนะฮะไปจะทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบก็ทำครับผมแต่ผมเชื่อว่าประเทศไทยมีอะไรที่ดีๆให้ทุกคนแน่นอนครับผม
ได้ครับแกงส้มบ้างครับผม
ก็อย่างที่พี่ฮั่นพูดว่าจริงๆประเทศไทยมีอีกหลายจุดนะครับที่น่าเที่ยวน่าสนใจน่าค้นหานะครับยังไงก็คือนอกจากที่เรา
ครับ
เที่ยวเมืองไทยเนี่ยเที่ยวให้ครบเพื่อที่ว่าวันหนึ่งต่างชาติเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสได้เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็จะได้หลงรักเมืองไทยเหมือนที่เราหลงรักนะครับยังไงก็อย่างที่บอกครับก็คือถ้าเที่ยวเมืองไทยก็ ช่วยคนไทยทำให้เมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่รู้จักของต่างชาติแล้วก็ที่แน่ๆคือเมืองไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผม
นี่นะครับตรงนี้นะฮะก่อนจะล่ำลากันไปนะผมขออนุญาตสอบถามชาวเพชรบุรีสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะสักสองคำถามนะครับรักแกงส้มไหม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
รักฮั่นไหม และนี่ก็คือฮั่นแกงส้มเดอะสตาร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เยี่ยมยอดมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะ
คุณอาร์ต
รีบ ครับ
อีกแล้ว
ฮะ จะไม่ให้ตกหลุมรักได้ยังไงฮะตรงนี้นะครับด้วยความน่ารักของสองหนุ่มนี้ผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมแฟนคลับถึงล้นหลามขนาด
คุณอิจฉาเขาไหม ค่ะ